สวัสดีค่ะ วันนี้อาคมพาเที่ยวจะพามาเที่ยวสวนหลังบ้านนะคะ
สวัสดีครับวันนี้จะพา มาชม สวนหลังบ้านนะครับมีเนื้อที่ประมาณ 1,800 กว่าไร่นะครับ เชิญชมกันดูเชิญดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ต้นแคร ที่เขาไปทำแกงส้มนะครับต้นใหญ่ด้วยดอกก็เยอะ เข้าไปดูข้างในกัน อันนี้คือต้นไก่นะครับที่เขาไปทำธูปที่เราไหว้พระกันนะครับใช้เปลือกมันนะฮะเอาไปทำธูป ที่เราไหว้พระกันทุกวันวันนี้นะครับ ราคาก็จะสูงสักหน่อยนะครับเวลาเขามาซื้อแต่ก็ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะได้ขาย ต้นใหญ่มาก ไปดูกันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นต้น มะนาวนะครับ ออกลูกเต็มต้นเลย ต้นใหญ่ มาก ครับ ก็จะมีต้นกล้วย นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวก ต้น สับปะรดนะครับแล้วก็เป็นพืชผักที่เขาไว้ทำยานะครับของพ่อ นะครับ เดินกันไปดูอีกหน่อย ตรงนี้ก็ ตั้งใจว่าจะทำเป็นเล้าไก่นะครับ โอ้อีกไม่นานก็จะได้เอามาเลี้ยง แล้วจะถ่ายไปให้ดูคลิปต่อไปนะครับ เราเดินเข้ามาอีกหน่อยนะครับ ต้นกล้วย มีหัว12 เดือนด้วย นะครับ นี่เราจะไปดูต้นนี้กันนะครับ มีชนด้วยนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ต้นลูกท้อนะครับ กำลังออกผลนะฮะ ลูกก็เริ่มใหญ่แล้ว ถ้าเหลือก็กินได้แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไผ่นะครับ ต้นไผ่ มาเก็บหน่อไม้ไปต้มกินอยู่บ่อยๆนะครับ ก็มีทุกอย่างครับพ่อปลูกไว้มีมะละกอ มะม่วง ลำไย น้อยนาครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ต้นมะม่วงนะครับออกทุกปี นะครับ อันนี้ก็ ต้นขนุนนะครับของคนข้างบ้านนะครับ รอสุกเมื่อไหร่ก็แอบเก็บสุดท้ายนะครับผักสวนครัวนะครับ นี่ปลูกไว้เยอะเลย เราจะพามาดูมะน้ำที่เราเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ นี่ ใหญ่มากยาวมากขึ้นเต็ม ไปหมดเลยนะครับมีทุกต้นเลยมีทุกกิ่งทุกก้านเลยนะครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ นี่ต้น กระท้อนหวานนะครับกระท้อนห่อนะครับของพ่อ ต้นใหญ่มาก โอเคนะครับวันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ